อาการเมาหน่วง จะทองไม่ทอง ไม่ทองไอชิบหาย
それじゃ。
จะทองไม่ทอง ทองให้กูเถอะ ว่าไม่ทอง
火力の伝道者。
ตูด Shut up ขอเดินดูความงามของแบบนี้หน่อยแล้วกัน เป็นแบบที่ได้กลับมาเห็นแล้วมันเป็นแบบที่น่าชื่นชมมากพอได้กลับมาเห็นแล้วนะ เพราะว่าแม่ง ดีจริงๆ ที่กูยังไม่ลืมวิธีอัดคลิปนะ ถือว่าเก่งเอาเรื่อง ไอ้เหี้ย ขอซดกาแฟสักแก้วแป๊บ อ่า อร่อย อ่ะเราก็กลับสวัสดีกับคนดูทุกคนด้วยวันนี้เรามาอยู่กันใน map ที่น่าคิดถึงกันอีกรอบนะคุณผู้ชมครับ ก็เป็น map Stand Awakening ของเรากันนั่นเอง อ่าพี่ก็เพิ่งมีเวลาว่างได้มาเล่นนะคนดู เป็นอะไรที่แบบ น่าหงุดหงิดเขาบอกหลายคนนะคุณผู้ชมครับว่า Stand ใหม่มันหมดเขตทำกันไปแล้ว มันไม่ใช่ Stand ใหม่หรอกมันเป็น Stand เก่าที่อ่าเอามาแจกใหม่นะคุณผู้ชมครับ เป็น Stand ที่มันเป็น King Crimson เอ ยู อะที่ว่าเป็นร่างทองทองอะใคร ใครเคยเห็นใน map ก็น่าจะรู้นะว่าเมื่อก่อนแม่งมันเป็นตัวที่โคตรปวดเลยก็คือมันตัวที่ เปิดเสียงได้ดังที่สุดในเกมนะคุณผู้ชมครับเมื่อก่อนอ่าเมื่อก่อนแต่ว่าตอนนี้มันโดน nerf มาแล้วทุก ๆ ตัวเลยโดน nerf เสียงเพลงแล้วก็โดนปรับอะไรมามากมายนะคุณผู้ชมครับ มันก็เลยแบบไม่ค่อยดูน่าตื่นเต้นเหมือนเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนอะไรปวดๆนี่คือมันมันน่า <laughs> มันเป็นอะไรที่น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะคุณผู้ชมขออภัยด้วยอย่างยิ่งนะคุณผู้ชมครับพอดีว่าพี่เพิ่งตื่นอ่า ชุดนักเรียนกูยังไม่ได้ถอดเลยมึงคิดดูดิก็วันนี้ไปสอบมานะคุณผู้ชมกลับมาก็นั่นแหละนอนตายคาห้องเลย ตื่นมาก็ทุ่มแล้วแล้วก็ได้ทำการนั่งซอยมาม่าไปสักห่อหนึ่งแล้วก็มานั่งซดกาแฟแก้วหนึ่งนะคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีกำลังใจในการทำขึ้นมานิดนึงเพราะว่าแมปแม่งกลับมาเปิดเนาะแล้วก็เออว่างแล้วตอนนี้แต่มาพูดถึง Stand ใหม่ไม่ Stand เก่าเออแต่แค่เอามาแจกใหม่นะไม่ต้องใช้ตัวนี้ใช่ไหมคือพี่ก็เพิ่งไปดูคลิปฝรั่งมา ได้ไม่มากนะคุณผู้ชมก็คือแค่ไปดูวิธีว่าเออเขาใช้ตัวอะไรทำเห็นเขาใช้ตัวนี้ทำนะคุณผู้ชมอ่ะฮะพอได้ตัวนี้มาแล้วคุณผู้ชมรู้ไหมทำไงใช่คุณผู้ชมครับนี่ มี item ทำเป็น Candy Key นะคุณผู้ชมเป็นกุญแจสีเหลือง What the fuck เฮ้ย น้องเขาบอกต้องใช้ Herobrine เออ ไอ้เชี่ยคลิปฝรั่งไหนว่ามันหลอกกู เดี๋ยวกูเอาขึ้นให้ดูเลย <laughs> ไอ้เหี้ย มันต้องใช้กุญแจนี้นะ ก็แปลว่ามันยังทำได้ใช่ไหม เดี๋ยวขอถามน้องเขา ตอนนี้ก็พี่ถามไปแล้วว่ายังทำได้ไหมก็ยังทำได้นะคุณผู้ชม ซึ่งหน้ากิจกรรมมันก็ยังอยู่ใช่ มันอยู่ยังอยู่อ่าหน้าชื่อเกมเลยนะคุณผู้ชม อ่ะฮะ นี่มีการบอกแล้วนะคนดูครับ ปิดเสียงเพลง ก็ตัวนี้ต้องใช้ Herobrine นะคุณผู้ชมครับ บวกกับกุญแจสีเหลืองนี้ โอกาสเกิดกุญแจสีเหลืองนี้ก็ตั้งแต่หนึ่งชั่วโมงนั่นแหละ อ่ะ
万物に終焉を。
หนึ่งชั่วโมงไป ว่าแต่มันต้องทำไงแล้วว่า Herobrine เดี๋ยวไปทำ Herobrine ดีกว่านะ ทีนี้เราได้อ่า Killer Queen มาแล้วเราก็ต้องไปทำ shiny นะ ไปหา Creeper Queen กว่าจะได้มา สองเปอร์เซ็นต์ โอ้ นานเอาเรื่องนะเนี่ย เรามาให้ดูวิธีทำตั้งแต่ต้นเลยอะ ยาวๆจนกว่าจะได้เนี่ย โอกาสติดไม่กี่เปอร์เซ็นต์ แต่กูก็จะกดไปเรื่อยๆ ตังค์มีเยอะนะ ไม่ต้องเสิร์ฟ มีแสนกว่าๆ เดี๋ยวมันก็หมดแล้วบอกเลย <laughs>
If everyone is not special, maybe you can be what you want to be. それぞれの答え見つかるだろう。 One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, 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 twenty. 憧れ悩みパンプアッ
จริง โฮเมอร์ คืออะไรอะ เดฟพิมเหรอ
ないものねだり最高
โอ้โหสองเปอร์เซ็นต์แม่งติดยากติดเย็นยังฟ้า
青春それとスプラッシュ。
ยังไม่ติด ฮะ What the fuck What the fuck ถามจริง <laughs> มัน drop ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ สี่สิบนาที โอ้โห เอาไม่มีที่เก็บอีก
Creeper. Oh man.
ส่วนผสมเกือบจะสุดท้าย อ่ะ ตูม สตีฟ เฮ้ยเฮ้ย เอาแล้ว นี่ไงเจอแล้ว มานี่อ่าฮะ ในที่สุดก็เจอ นี่นะธนูที่เราต้องการชิ้นสุดท้าย เสียบเข้าไป ปอ อ่าฮะ กลายเป็นฮีโร่บาย โอ้โห ในที่สุดก็ครบแล้วนะ ไป ขอบคุณน้องคนนี้ด้วยนะ ก็จำชื่อไม่ได้แล้วเอาจริงๆหลายๆคนที่ก็จำชื่อไม่ได้นั้น คือแบบหาย หายไปจากวงการนานเลย เออ มันก็ลืมเลือนกันนิดหน่อยนะเพราะช่วงนี้เรื่องเรียนแม่งสำคัญมาก อ่า
Music make you lose control. Music make you lose control.
เออ นี่นะคนดู หน้า
Lose control.
จะได้ <laughs> ก็ตามนี้นะคุณผู้ชมครับ คือสิ่งที่ต้องใช้แล้วก็ stand ที่ต้องหานะ เยอะมากแต่ก็คุ้มค่านะคุณผู้ชมเพราะว่ามันเป็นตัว limited แน่นอนมันแบบมันมีแต่ในกิจกรรม ซึ่งตอนนี้กิจกรรมมันยังมีมันก็แปลว่ามันก็ยังทำได้ แล้วใครที่มันบอกว่ามันทำไม่ได้แล้ววะฮะ ใคร ใครมันบอก กูก็ว่าทำไมแปลกๆมันบอกว่าทำไม่ได้ แต่หน้ากิจกรรมแม่งเกมยังเขียนไว้อยู่เลยว่า ไอตัวเฮียเนี่ยมาเออใช่ไหมคุณผู้ชม โอเค ก็ตามนี้นะคุณผู้ชมครับ damage ก็ไม่มีอะไรเพิ่มพิเศษเป็นตัวที่แบบไว้ป่วน เปิดเพลงป่วนว่างั้น เออ skill E R สี่สิบ <laughs> skill R อ่าฮะ กิกิสัน เอ ยู ธรรมดาเลยคุณผู้ชม skill T ก็จะเป็นการอ่ามองอนาคตใช่ไหม กดตัว T นะคุณผู้ชม โอเค ไม่มี <laughs> ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนอกจากตาที่เป็นไฟนะคุณผู้ชมครับ จัดอ้าว <laughs> ต่อไปท่า Y นะคุณผู้ชมครับ เป็นตา เป็นการจับแล้วก็ต่อย แค่นี้ ไป อ่ะฮะ ไม่มีอะไรมากคุณผู้ชมครับ ก็เอฟเฟกต์เหมือนเดิมเลย เป็นเอฟเฟกต์ที่แบบไม่ได้เปลี่ยนหาอะไรเลยเออ
万物に終焉を。
นี่ ตามนี้นะคุณผู้ชม ต่อไปก็ skill V ใช่ไหม skill V เป็นการ warp อ่ะฮะ warp แค่นี้ไม่มีอะไรมาก skill C ก็จะเป็นการสไลด์ไปนะคุณผู้ชมครับ เป็นท่าสไลด์ที่ไว้หนีได้ไวมาก อ่าตามนี้ ต่อไปก็จะเป็นตัว B ใช่ป่ะ B ไม่มี อ่า ไม่เป็นไร ตัว N จะเป็นเสียงพูด เป็นเสียงพูดของ อ่า Stand นะคุณผู้ชม
まあ、ひとまずよしとしましょう。
ไม่ได้เปลี่ยนไปเลย
まあ、ひとまずよしとしましょう。まあ、ひとまずよしとしましょう。
แต่สิ่งที่เปลี่ยนแน่นอน มันมีอยู่อันเดียว แล้วก็เป็นสิ่งที่เมื่อก่อนตัวเฮียนี่ก็โคตรแพงนะคนดู
Music make you lose control. Music make you lose control.
กูแสบหูไปหมดแล้วเนี่ย โอ้โห เพลงอะไรมันจะดังจังวะ <laughs> ก็ตามนี้นะคุณผู้ชมครับ อัปเดตนี้ก็ไม่รู้ดิ เรียกว่าเป็นอัปเดตส่งเปิดเกมใหม่เลยแล้วกันนะ ก็ไม่ได้มีตัวใหม่อะไรเข้ามา แต่แค่ตัวเดิมที่มันหาไม่ได้แล้วมันสามารถหาได้นะคุณผู้ชมครับ ซึ่งไม่แน่ใจว่าตัวนี้สามารถเทรดได้เหมือนตัวอื่นๆไหม หรือว่าเป็นเหมือนเดิมที่ว่าไม่สามารถเทรดได้ ก็คือรหัสไหนมีรหัสนั้นก็จะมีไปนะคุณผู้ชม มันสามารถหาได้นะตอนนี้ แน่นอนว่าหาได้จนกว่าอัปเดตหน้าจะมาเลยนะคุณผู้ชม แต่อัปเดตหน้าก็ไม่แน่ใจนะว่าอัปเดตหน้าแม่งจะมาเร็วหรือมาช้า เพราะ Stand เฮียนี่มันเป็น limited ไง อาจจะมีเวลาให้ทำสักเอ่อสองอาทิตย์หรือสามอาทิตย์ไม่แน่ใจแล้วแต่คนทำนะว่าจะขี้เกียจหรือขยันนะคุณผู้ชม โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้แล้วกันสำหรับใครที่ยังดูแล้วไม่เข้าใจเดี๋ยวมาสรุปให้อ่ะ อย่างแรกเลยคุณผู้ชมครับไปหา Killer Queen มาเอา Killer Queen ไปปักไอ้ Arrow Shiny ให้ได้ Keeper Queen พอได้ Keeper Queen เสร็จให้ไปใช้สมุด ดี โอ สมุดที่ drop ตามพื้นอ่าสีน้ำตาลน้ำตาลอ่ะเออสมุดโง่ๆน่ะให้ได้เป็นสตีฟสตีฟธรรมดา แล้วเอาสตีฟธรรมดาไปปัก Hell Arrow ไอ Hell Arrow นี่แหละปัญหาก็คือมันจะนานหน่อยนะคุณผู้ชม ประมาณสองชั่วโมงอาจจะเกิดอันนึงหรือหนึ่งชั่วโมงอาจจะเกิดอันนึงก็นั่นแหละแล้วแต่ใครดวงดีใครดวงไม่ดี แต่สำหรับพี่พี่ดวงดีก็คือเห็นน้องเขา on ไว้ในเซิร์ฟ วี ไอ พี สงสัยหาเอ่อ Candy Key นะคุณผู้ชมครับ แล้วพี่ก็เออขออนุญาตเข้าไปลักธนู Hell Arrow หน่อยแล้วกันนะ เอออย่าโกรธพี่แล้วกัน <laughs> แค่นี้คุณผู้ชมครับก็จะได้เป็น Herobrine มา พอได้เป็น Herobrine ปุ๊บให้คุณผู้ชม เอ เอฟ เค ไปเลย อ่าโอกาสเกิด กุญแจ Candy พี่ไม่แน่ใจพี่ไม่มีข้อมูล แต่พี่บอกได้เลยว่าไม่ต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมงนะคุณผู้ชมครับ หรือบางทีใครที่เจอกดต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมงก็ โชคดี ส่วนพี่ก็ไม่การันตีแล้วกันว่าเออต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมงไม่จะเกิด จุดเกิดจะมีอยู่สองที่ของ Candy Key ก็คือหลังบ้านร้างกับหลังน้ำตกคุณผู้ชมครับอ่าอยู่ข้างหลุมศพกับหน้าหลุมศพนะ พอใครที่เจอก็แล้วไป ส่วนใครที่ไม่รู้วิธีทำก็น่าจะรู้แล้วนะตอนนี้โอเคนะ ก็ยินดีต้อนรับกับเกมเชียนี่ที่กลับมาพร้อมกับ Stand เก่าที่โคตรหนวกหูบอกเลยว่าจังหวะนี้แม่งเต็มเซิร์ฟคุณผู้ชม <laughs> พี่ตอนแรกตอนที่เกมอัปเดตมาพี่ไม่รู้เลยว่าพี่ไม่รู้ว่า Stand เฮียนี้แม่งกลับมา จนพี่เข้าไปเซิร์ฟอ่ารวมแล้วน้องคนหนึ่งก็มาให้พี่ดูว่า Stand เฮียนี้แม่งมันกลับมาก็คือน้องเขาเอามาโชว์ แล้วก็บอกพี่ว่าเอ่อมันทำอาจจะทำไม่ได้แล้วก็ได้ เพราะว่าน้องเขาอาจจะไปเชื่อเพราะมันใช้ King Crimson เอ ยู นะคุณผู้ชม จริงๆ ตัวมันใช้เป็น King Crimson เอ ยู ดูดิ แต่ดูตัวที่มันใช้ก็คือสตีฟ กับเอ่อ Herobrine คุณผู้ชมไม่มีอะไรละเออ แบบ กูก็ได้ผ่อนคลายนะคุณผู้ชม คิดดูสภาพตอนที่อัดคลิปอยู่ตอนนี้ก็ยังใส่ชุดนักเรียนอยู่อะเออ ไม่ได้ถอดเลยนะก็ดูก็คือสอบเสร็จกลับมานอน ตื่นมาปุ๊บแบบโอ้โหไอ้เหี้ยตื่นมาก็รอกลับไปนอนต่อไม่ดีกว่า <laughs> จังหวะนี้คือตื่นมาปุ๊บซุดมาม่าไปแล้วนะถ้วยหนึ่งกับแดกกาแฟไปแล้วแก้วหนึ่งกาแฟยังกินไม่หมดเลยนะ อ่า ใครที่กอคลิปมาดูท้ายคลิปก็ตามนั้นนะเออใช้ Stand อะไรทำใช้ของอะไรทำก็ ก็สรุปให้แล้ว ส่วนใครที่แบบเอ้ย ไม่เข้าใจทำยังไงอะ ครับ ดูตั้งแต่ ดูตั้งแต่ห้านาทีแรก ส่วนหลังจากนั้นก็ดูไปเรื่อยๆ แล้วจะรู้ โอเคนะ ถ้ายังไม่เข้าใจ ส่วนใครที่ไม่เข้าใจอีกจะให้พิมพ์ตอบแบบพี่มันต้องใช้อะไรมั่ง ของอะไรทำมั่ง ใช้ตัวอะไรมั่ง ไม่ไหวนะจริงๆ กว่าจะได้มา ก็แป๊บเดียว อย่างน้อยก็ไม่นานเท่าไอ้ ไอ้เชียพัมกินเฮียเนี่ย เออ เชี่ยจะว่าไปแล้วไปเอาอีกตัวหนึ่งมาทำดีกว่า ใครที่สงสัยว่าไอ้ทอมนี้มันยังหาได้ไหมก็ยังหาได้นะ แต่ว่าโอกาสมันจะ drop น้อยหน่อยมันต่ำกว่าเปอร์เซ็นต์เดียวอีกเออ แต่กูว่าสุ่มๆไปจนได้นะ ส่วนของที่ใช้ทำก็นี่ อันนี้แถมให้เพราะว่ากูเก็บมานานแล้ว นี่นะฮะ โซล่า One More Time อือฮึ นี่นะคุณผู้ชม เชดโคตรเท่เลยพอใส่เป็น เอ้ย พอกูใช้เองแม่งโคตรเท่เลยมึงดูดิ เชี่ยเท่ไปไหนวะ เปิดเพลงแม่ง อ่ะฮะ limited นะคุณผู้ชม Exotic ก็ตามนั้น Rose Control กูลืมแล้วมันหมายถึงอะไร ช่างมันแล้วกัน นะคุณผู้ชมครับ นี่ limited เป็นสีอ่าสีดำแดง ก็เหมือนตัวนี้นะคุณผู้ชมเหมือน Solar One More Time จำไว้ว่าไม่ได้ต้องใช้ King Crimson เอ ยู แต่เป็น Hero Buy โอเค ตามนั้นคุณผู้ชมครับ คลิปนี้มีเท่านี้ ไว้เจอกัน อัปเดตหน้า
Music make you lose control. Music make you lose control. You lose control. You lose control. You lose control.